ไม่รู้ว่าศุกร์นี้ผมยังคงรักษาสถิติการ วิเคราะห์ เอ็ม เอ็ม เอ ให้คงอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มได้หรือเปล่า แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยพลาด เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะ อธิบายถึงทักษะระหว่างเออร์ดินบายาซอลมอนปะทะมาติเยอเกรโก คลิปที่แล้วอธิบายทักษะเอาไว้หมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ปฏิกืดแต่ว่าสรุปสั้นๆให้ก่อน เออร์ดินบายาเร็วกว่า ใช้ boxing การใช้หมัดได้ดีกว่า ส่วนคู่ต่อสู้มาติเยอ ออกอาวุธแม่นยำแต่ช้ากว่า แต่มีอาวุธหลากหลายกว่า คือมีเตะมีเข่ามีอื่นๆ เข้ามาผสมด้วยนอกจากการใช้หมัด ส่วนการนอนสู้ แน่นอน เอ็ม เอ็ม เอ มันเป็นส่วนสำคัญนะ เออร์ดินบายาเนี่ยผมใส่เครื่องหมายคำถามเอาไว้ เพราะว่าไฟที่ผมย้อนไปดูเขาเนี่ยเขายืนสู้แทบตลอดเลย เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเวลานอนสู้เขาแข็งแรงแค่ไหน หรือว่าเขาทำได้ดีแค่ไหน หรือเอาตัวรอดได้ดีแค่ไหน แต่ฝั่งมาติเยอร์การนอนสู้ดูแข็งแรงนะ สรุปโดยรวมถนัดคนละอย่าง ถนัดคนละแบบ มันมีเรื่องให้น่าคิดเหมือนกัน ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงกันบ้างหรือเชียร์ใครกันอยู่ แต่ผมคิดว่าคนที่จะชนะคู่นี้ มีโอกาสที่จะเป็นมาติเยอร์เกรโก คนที่เห็นคลิปนี้ล่วงหน้าหลายวันนั่นแปลว่าคุณสมัครติดตาม แต่ใครที่ไม่ได้สมัครติดตามอาจเห็นคลิปนี้ในตอนที่มวยกำลังต่อย หรือล่วงหน้า หรืออาจจะมวยต่อยเสร็จแล้วเพิ่งจะเห็นก็สมัครติดตามได้ที่หน้าโปรไฟล์